ขอเป็นลายครับเป็นลาย ดราม่าตั้งลายครับ
หน้ากระดานครับ formation line คือ formation หน้ากระดาน
ครับผมผมอยู่ขวาสุดนะ
อ่าดราม่าเหยียบไปทางขวา มีปีโป้อยู่ขวาสุด
รับทราบ
เดี๋ยวเราจะเคลื่อนที่ช้าขึ้นไปเลยครับ ตรงนี้ผมคิดว่ามันเคลียร์ครับเอ่อเราเคลื่อนที่เร็วไปหาเก็บ cover กันหน่อย เดี๋ยวหลบหลังแนวหินใช้แนวหินเป็นที่กำบัง
รับทราบ
ข้ามไปข้ามไป
จาก red team ครับเดี๋ยว red team ขอโฮอยู่ตรงจุด red team ก่อนนะครับ
ทราบ ตอนนี้ blue team อยู่ตรงจุด blue team เรียบร้อยแล้วพี่
อ่าตอนนี้ red team อยู่ตรงจุด red team
Contact enemy อยู่ที่เร
คาดว่าน่าจะเป็นรถ
ใคร contact
ปีโป้ contact enemy อยู่ที่เรดาร์จำนวนสองนาย
ระยะเท่าไหร่ระยะเท่าไหร่
ครับรับทราบโฮไว้ก่อน
เอ่อร้อยห้าสิบเมตรพี่
Blue team เคลื่อนที่
ทราบ
blue team
ร้อยห้าสิบเมตร
ปีโป้ดูไปทางดูรอบๆนะครับ
อ่าทิศทางเรดาร์เป็น Northwest bearing สามร้อยสิบยืนยัน
สอบถาม fire team lead ครับ
ครับว่า
จาก จุด Red Team ไปถึง บริเวณเรดาร์ bearing สามร้อยสิบยืนยัน
อ่ายืนยันครับถูกต้อง อ่า blue team ครับถ้า blue team ถึง position แล้ว ขอทราบ
Blue heading northwest เข้าแนวป่า คลานต่ำคลานต่ำ
Red team เดี๋ยวรอ blue team
มีหมู่บ้านทางทิศนอร์ทครับ
มีนี่ไหมพี่โป้
โจลี่วางแนวเลย ตอนนี้ blue team อยู่พิกัดศูนย์ห้าหกศูนย์สามสี่ ศูนย์ห้าหกศูนย์สามสี่
โอเคครับทราบ
Red team ดำเนินการตามแผนเลย
โอเคครับ เอ่อ ที่คอสยิงแกนาเดียเข้ามา
เมื่อเกิดการปะทะระวัง friendly ทางด้านซ้ายของคุณด้วย
อยากทราบ
เราจะเข้ากระหน่ำตามแนวป่า
เอ่อปีโป้โอเคปีโป้
ตามแนวลูกศรเลย
เตรียมยิงเข้าไปครับ อ่าพี่คอสครับถ้าเป็นไปได้ยิง จี แอล เปิดได้เลยครับ
รับทราบเอ่อขอคำสั่งยิง
อ่า โอเคครับจาก red team จะยิง จี แอล เอ่อ Grenadier เข้าไปก่อนนะครับ
ทราบ
โอเคครับ อ่าพอยิงกันเลย
ครับ สามสองหนึ่งเป็นไป
เอ่อทางซ้ายครับ
ไปหน่อยละ
อ่าใช่พี่ ยิงกดเข้าไปหน่อยครับตอนนี้ enemy alert ไปหมด
ไม่เห็นเป้าอ่ะต้องยิงข้ามไป
เอ่อ enemy มันจะอยู่ประมาณ bearing สองเก้าศูนย์ครับพี่
สองเก้าศูนย์
จากตรงที่ผมอยู่นะ
รับทราบสองเก้าศูนย์
เนมี่ดาวหนึ่ง
มันยิงสวนมามันยิงสวนมาโอ้ย
ร้อยสี่สิบเออมีใครเจ็บไหมครับ ปีโป้ปีโป้ยิงขึ้น red team ครับเอ่อโอเคครับ
นี่จากยิงตรงนี้เลย
อ่า red team ยิงเข้ามาครับ
อ่าไฟทีมใช้ advance เลยไหม
เดี๋ยวสักครู่ครับ บาดเจ็บอยู่
เนมี่ดาวอีกหนึ่ง
ไม่เห็นอ่ะไม่เห็นเป้า
เดี๋ยวเราเคลื่อนที่ขึ้นไปเลยครับกลางทิศ north west นะ
Reload ครับ
Red team red team ยิงกดเข้าไปตรงแนวป่าทางทิศ west นะครับ bearing เอ่อ
Squad lead down squad lead down เอ่อ
ครับ
เอ่อ blue team blue team ขอทราบตำแหน่งของ blue team หน่อยเราจะยิง จี แอล สนับสนุนเข้าไปขอเป็น smoke ขอเป็น smoke
Smoke
ท่านต้องการทราบตำแหน่งเราใช่หรือไม่
ยืนยันยืนยัน
โอเคเราจะให้สัญญาณเป็นควันสีขาว
Smoke ขาว
เอ้ยเอ้ยตรง smoke ขาวนั้นเป็น friendly ป่ะครับ
ผมไม่เห็นสโมกขาวอ่ะ
อยู่ทางทิศ west ของเราอะครับ
ไม่เห็นเลยฮะผมไม่เห็นเลย
แบริ่งสองหกศูนย์ครับ
ผมอยู่ต่ำกว่าสองหกศูนย์มองไม่เห็น
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเคลื่อนที่ขึ้นไปเลยครับ
ตามเคลื่อนที่ขึ้นไป
ลืม reload
ระวัง enemy จากทางทิศ north west ด้วยครับ อ่า blue team ตอนนี้ blue team อยู่ตรงไหน
Smoke ขาว smoke ขาว
โอเคทราบทราบเอ่อเราจะเข้าไปหาท่านทางทิศ east นะครับ
ทราบ
เออเรดาร์อยู่ไหนวะ เรดาร์ไม่เห็นเรดาร์เลย
เรดาร์มันอยู่ทางทิศ north เหรอ
นู่น นู่นอยู่นู่น
อ่า red lead ครับ red lead เป็น squad lead แล้วครับตอนนี้
โอเคครับทราบ Red team red team เข้าไปเคลียร์บริเวณ blue team ครับเดี๋ยวตามหลัง red team มา Red team เอ่อ cover พื้นที่โดยรอบให้ demo วางระเบิด
ครับครับ
Blue team วางแนวไปทางทิศเอ่อ east south east
ขอตัวคำสั่ง
เอ่อให้วางแนวของ blue team ครับ south east เลยครับ
โอเค south east
ถ้าเอ่อ demo วางระเบิดแล้วแจ้ง
Stand by stand by ตั้งเวลาหนึ่งนาทีห้าสิบวิตั้งเวลาหนึ่งนาทีห้าสิบวิ
โอเคครับเอ่อ
โอเคครับ timer on timer on
ให้ถอนเลยครับสปาร์ตัน
timer on timer on
อ่าถอยไปทางทิศ south เลย overrun ไปทางทิศ south ครับหาที่ cover
User left your channel.
อ่าลูกทีมครับอย่าไปจุดกันตรงนั้น เคโมตั้งเวลาไว้หนึ่งนาที
หนึ่งนาทีห้าสิบวิยืนยันหนึ่งนาทีห้าสิบวิ จะขอทราบ แผนถัดไปครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะไปตรง อาร์ พี สี่ นะครับ
รับทราบ
เอ่อพอดเดี๋ยวพี่พอดเป็นอันนี้ใช่ไหมครับไฟที
รับทราบครับเป็น fire team red
เอ่อเดี๋ยวเราเคลื่อนที่ไปทางทิศเซามุ่งหน้าไป อาร์ พี สี่ เลยครับ
รับทราบครับจะให้เคลื่อนที่เลยไหม
ครับไปเลยครับ
โอเคครับ red lead อ่า red red team red team เคลื่อนที่มาหาผมเป็น formation column ไป เคลื่อนที่เร็วลงไปในแนวป่า
ดูทีมตามมาเลยดูทีม
Red team ดูสัญลักษณ์ผมที่เป็นรูปอ่าไขควงครับไขควง engineer engineer ตามไป